คลิปนี้เนี่ยเข้าเรื่องแล้ว
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของความลี้ลับเรื่องผี
ผี
ผี
ผี จะพูดซ้ำทำไมครับ
แหม
พี่ประธานจืดนี่เจอผีครั้งแรกเลยตอนไหนครับ
อืม
โหตั้งแต่ตอนยังบริสุทธิ์อยู่เลยครับ
ฮะ นี่มันผีผีผ้าห่มเหรอ
ไม่ใช่ตอนที่เจอผีอ่ะสักยังยังไม่ถึงสิบขวบอ่ะ
ครับ อ๋อคือ
โหเจอแต่เด็กเลย
คือตอนนั้นจิตใจบริสุทธิ์อยู่
เจอตั้งแต่เด็ก ใช่
ตอนนั้นเจอยังไงฮะ
ครับ
เป็นกุมาร
กุมาร
ใช่
ยังไงอ่ะ
ที่บ้านเลี้ยงเหรอฮะ
บ้านไม่ได้เลี้ยงตอนนั้นปู่หลวงปู่เราเป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดปากบึงนะวันนั้นก็มันมีงานวัดเนี่ยพ่อเราก็ไปเล่นดนตรีไทยกับพวกเพื่อนๆเขาแล้วก็หลวงน้าเขาก็ไปอยู่กับตรงนั้นด้วยแล้วเสร็จแล้วเราก็อยู่ในห้องคนเดียว
อืม อืมอ่าฮะ
พอหลับไปแล้วเราก็เหมือนโดนคนจักกะจี้อ่ะนานมากดิ้นไปดิ้นไปดิ้นมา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 จนตกเตียง
นาน ตกเตียงปากได้
อ่า
รู้สึกตรงนี้ภาพจำมากเลย
อ่า
ว่ามันมีคนแบบว่าจักกะจี้เราอยู่อ่ะ
ตอนนั้นลืมตาไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ลืมตาไม่ได้แล้วก็แบบที่
โอ้ยแสดงว่าผูกพันกันมากนะฮะ
ใช่ลืมไม่ได้เลยตากับยายเนี่ยฮะ
อืม นะครับมีความสัมพันธ์กันเฮ้ย
คนละอย่างกัน
โอ้โทษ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 
โอ้ย
อ๋อต่อต่อต่อครับลืมตาลืมตาติ๊กตักลืมตาไม่ได้
อ่าโอเคโอเค แล้วไงต่อ
หันมาคุยทางนี้ดีกว่า
แล้ว
ลืมตาไม่ได้แล้วไงแล้วไงฮะ
แล้วไงต่อแล้วไงต่ออ่าอ่าครับ
อ่ะแล้วทีนี้ เฮ้ย มันเราก็ยังดิ้นอยู่อ่ะแล้วเราหัวเราะจนยันเช้าอ่ะคือจังหวะเป็นช่วงจังหวะที่หลวงน้ากลับมาพอดี
อืม อืม
ครับ
ได้ยินเสียงเราหัวเราะเขาอ่าพอเราเข้าประตูปุ๊บ
อืม เออ เออ
เราก็หยุดแล้ว
อืม
อ๋อประตูเปิดปุ๊บหยุดเลย
ห้องนะ หยุดเลยรู้ว่าหลวงน้ามาแล้ว
อืม อ๋อก็คือคล้ายๆผู้ใหญ่มาแล้วหรือว่าเจ้าของเรามาแล้วก็คือเหมือนซนไม่ได้ดื้อไม่ได้เออ
อ่าใช่ ใช่ มันก็หยุดใช่แล้วทีนี้ ปัจจุบันนี้ เลี้ยงกุมารมาเยอะมากแต่กุมารที่เราเลี้ยงเราไม่เคยเจอเลยนะ
อุ้ย อืม
อ๋อ
เวลาเราเรียกกินข้าวลูกรักลูกยมลูกกุมารลูกพายลูกหุ่นพยนต์ลูกกุมารพูนทรัพย์กุมารรับทรัพย์กุมารมารวยกุมารสมบัติกุมารแดงกุมารดำกุมารโชคกุมารชัย
ตะกี้เรียกเรียกมากินข้าวเหรอฮะ
ใช่เวลาเรียกไปกินข้าวหรือเวลาเผย
อ้าวแล้วถ้าลืมชื่อคนไหนไม่ได้กินก็หิวแย่เลยครับงั้น
มีงอนไหมครับมีงอน
ก็ให้พวกมันช่วยกันเรียกกันมา
อืม
อ๋อให้เรียกกันเอง
ไปตามที่เหลือมาด้วยนะลูกเออเป็น feel นั้น
เออ ใช่ บางทีแล้วก็แบบว่าขี้เกียจเรียกเยอะแล้วบอกว่าอ่ะลูกๆมากินข้าวนะ
เออเดี๋ยว
แล้ววันวันนั้นสรุปว่าหลวงน้าบอกว่านั่นคือโดนกุมารที่เลี้ยงไว้จักรจี
ใช่เพราะว่ามึงอ่ะขึ้นไปนอนบนเตียงข้าเตียงหลวงน้า
อืม เออ เขาไม่ให้
อ๋อ
อ่ามึงไม่รู้ที่ต่ำที่สูงเพราะเป็นเตียงของพระขึ้นไปนอนยังไงประมาณนั้น
เออหวงหวง เอออ๋อ
แต่เขาก็ทำโทษน่ารักนะก็ไม่ได้มาหลอกแบบหัวถอดหัวโยนตึ๊ดๆอะไร
เออ
ใช่
ไม่ใช่
เออ
นั่นคือจุดฝังใจจุดหนึ่งเลยจุดแรกคือตรงนั้นเลย
เออ ไม่แล้วเดี๋ยวกันนะถ้าเกิดว่าอย่างนี้หมายความว่าผีสัมผัสเราได้
ได้
แล้วอย่างนี้ผีทำร้ายเราได้ไหมเพราะมีแบบผีแบบ
ได้แต่ว่าบางทีเนี่ยมันเกิดจากเขาอ่ะมันเหมือนกับสั่งจิตเราด้วยนะบางทีเราเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้ทำหรอกเขามาสั่งให้แบบเหมือนกับว่าเราแบบเหมือนกับบีบตัวเองอยู่อะไรเงี้ยซึ่งเราไม่รู้สึกตัวนะใช่บางที
อืม อืม อืมโดยที่เราไม่รู้ตัว
เพื่อนผมเจอครับ
ยังไงครับ
ผีทำร้ายเลย
ทำอะไรครับ
แบบหัวค่ำหัวค่ำเลยครับ
อืม
สนามหลวง
ผีขนุนเหรอ
ใช่ฮะ ไม่ยอมจ่ายตังค์
อย่า
เอ๊ะเดี๋ยว
อย่าเพิ่งไป
มันไม่ไหวแล้ว
อย่างนี้ มันก็ต้องมีทั้งผีที่ประสงค์ดีประสงค์ร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่คล้ายๆกันกับคนแหละเพราะว่าไอ้ผีนี่ก็คือคนที่ตายไปแล้วนั่นเองฉะนั้น
อ่าอ่าอ่า เออ
อ๋อ
นิสัยสันดานเหมือนกัน
เออแล้ว
ครับ
นะฮะ
แล้วอะไรทำให้ผีผีดุหรือว่าผีใจดีกับเราแบบมันอาจจะมีผีดุแบบทำร้ายร่างกาย
ภูมิกับไง
ทำไมครับ
เอ้าภูมิกับก็ผีดุจูออง ผมไปก่อนนะสวัสดีครับ
ยังไงวะ อ่ะโอเคงั้นผีผีที่แบบว่าผีที่มันจะมีผีดุที่จะมีเป็นผีญาติผู้ใหญ่หรือว่าผีบ้านผีเรือนที่แบบว่ามาให้หวยเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ ที่เขาไม่ดีกับเราอ่ะก็เพราะว่าตอนที่เราอยู่ด้วยกันน่ะหรือตอนเมื่อชาติที่แล้วเราเคยไม่ดีกับเขา
อืม
อืม
เรื่องของกรรมไง
อืม
อืม
เออผีตัวนั้นก็อาจจะแบบคอยมาทำร้ายคอยวนเวียนให้โทษ
จนกว่าจะหมดกรรมงานหรือว่าหมดหมดบุญหมดอะไรกัน
อืม อ่าใช่จนกว่าจะหมดบุญหมดเวรหมดกรรมกันไป
อ๋อ
นะส่วนผีดีจะคอยมาส่งเสริมคอยช่วยคอยให้โชคคอยให้ลาภคอยเตือนภัย
เคยเจอผีมาเยอะขนาดเนี้ยเคยเจอแบบดุดุเฮี้ยนเฮี้ยนนะ
อืม
โอ้โห
เออ
อุ้ยอุ้ย
<laughs> มาก่อนยัง
ผม ผมเหมือนจะเจอแล้วครับ
ไม่แบบ <laughs> เคยไหมแบบแบบมีแบบดูแบบโหดแบบแกล้งหรือว่าหลอกเราจนแบบเราแบบเนี่ยผมเป็นอย่างนี้เลยหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมีไหม
ผมเหมือนจะเจอแล้ว เฮี้ยนเฮี้ยนเลยอ่ะ
สมัยที่เรียนช่างศิลป์นะตอนนั้นประมาณปีสามหรือปีสี่ไม่รู้เราอยู่หอแถวลาดกระบังอ่ะคุยกับเพื่อนอยู่เงี้ยตีสองช่วงตีสองเรากำลังจะเดินกลับหอ
อืม
ซึ่งหอเราอยู่ห่างกันสักประมาณร้อยเมตรได้เงี้ยเราเดินไปได้ประมาณครึ่งทางอ่ะเสียงหมาหอนมันหอนขึ้น อย่างนี้อย่างนี้เลยฮะ
เหมือนเลยว่ะเหมือนอย่างนี้เลยอ่ะ
อย่างนี้เลย ฮะช่วย เลือกคู่ลูกคู่ด้วยลูกคู่ด้วย
เออเอออะไรนะ
ลูกคู่ ใครอย่างประมาณนี้ประมาณนี้อ่าพอพอทันใดนั้น
อืม
ห้าสิบเมตรถัดไปข้างหน้าซึ่งจะเป็นประตูเข้าหอผมเป็นสะพานปูน
สะพาน
อืม
เราก็เห็นเหมือนเป็นเงาคนน่ะยืนหันหลังอยู่หันหันหน้าไปทางนู้นเหมือนกัน
ปูนครับ ไกลๆ อ่าไกลๆผู้หญิงอะฮะ
แต่ว่าไม่ได้ใส่เสื้อ เป็นผู้ชายประประมาณว่าเป็นผู้ชายอ่าผู้ชายยืนถอดเสื้ออยู่แล้วแต่เรามองไปข้างล่างปุ๊บมันเหมือนใส่แบบพวกกางเกงสมัยก่อน
อ่ะผู้ชายถอดเสื้อ อ่าถอดเสื้อ
ส
ใส่
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรจงกระเบน
เออจงกระเบน
อ๋อแหม่นึก
เออ
เออ
ว่าขาบาน อ่ะจุกกระเบนครับจุกกระเบน
ใส่ใส่จงกระเบนแล้ว
อ่ะจุกกระเบนฮะ
เราเราก็ถามเพื่อนบอกว่าเฮ้ย เห็นอะไรเปล่า มันก็แบบว่ามันก็บอกพยายามพยีตาบอกว่ายังไม่เห็น
อ่า
อืม
แต่ตอนนั้นเราเริ่มแบบว่าหยิกหยิกแขนตัวเอง
อืมกูฝันไป
อ่า
นะหยิก
เช็คละ
หรือเปล่า
แขนแบบว่า
เช็คละเช็คละ
กูฝันไปหรือเปล่าเออ
ตบตบอะไรเงี้ยบอกให้มันสะกิดสะกิดอ่ะแล้วเราก็มองจ้องเราเราก็มองจ้องอยู่อ่ะ
เออ เออ
เราก็มองเหมือนเหมือนกับผู้ชายนะกำลังกำลังกำลังอุ้มอะไรอยู่อ่ะกินเฮ้ยมึงเห็นอะไรป่ะ เพื่อนก็บอกกูเห็นคนแบบ ยืนอยู่อ่ะแล้วยังไงยังไง มันก็บอก ไม่มีหัว
อืม
แล้วเราก็ยืนอยู่ตรงนั้นเลยนะ
เออ
แล้วช่วงนั้นจังหวะช่วงนั้นอ่ะหมามันก็บิ้วขึ้นมาอีก อย่างนี้มันบิ้วขึ้นมาอย่างนี้
เออเออ
เสร็จแล้ว เราก็แบบว่าจับมือกันกำลังจะเดินจะเดินย้อนกลับแล้วไม่ไปหอตัวเองแล้ว
เออ
เออ
ไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะมันหันหันหันมาหันมาหันหน้ามาทางเรา
เห็นเห็นเลยว่าหันมา
หันมาครับก็เห็นเป็นผู้หญิงที่อุ้มอยู่อ่ะลักษณะน่าจะเป็นผู้หญิงอ่ะแต่ไม่มีหัวเหมือนกัน
เออ
คือไม่มีหัวทั้งคู่
ทั้งคู่แล้วพอพอหันหันมาหันมาเอี้ยวมานิดนึงอ่ะแล้วก็แบบหันกลับไปแล้วก็ว่าไปเหมือนกับที่เห็นในหนังอ่ะมันหายไปในความมืดเลยอ่ะเราก็
เทค
หมาหมาบิ้วคือ แล้วเราก็เดินกลับ
เออ
เออตรงเนี้ยเจอบ่อยมาก
มีมีแบบประชิดตัวไหมพี่
ประชิดตัวก็ตอนที่เป็นพระแต่อันนี้ไม่เห็นว่าเป็นผีนะเราขึ้นเจ้าของขึ้นไปเก็บบนที่เป็นพิพิธภัณฑ์ของวัด
อืม
ชั้นสามเงี้ยเราเปิดประตูเข้าไปแล้วเดินเดินเข้าไปได้ระยะหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับเจอลมปะทะแต่มันไม่รู้สึกเย็นมันเหมือนกับเวลาเราเดินผ่านอยากอยากย้ายแมงมุมแล้วแบบมันมีอะไรติดนะเคยป่ะ
เออเออ
อ๋อเหมือนแบบ
ประมาณนั้น
มีอะไรมาทาบตัวเราหรืออะไร
อือ
แต่มันแต่ว่ามันจะหนักรู้สึกหนักกว่าแต่ว่าจังหวะนั้นเราเอามือไปอย่างนี้เลยนะ
อืม
อืม
เออไม่มีว่ะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ผีเนี่ยมีคอสตูมเสื้อผ้า
ครับ
ทำให้เรารู้อีกทฤษฎีหนึ่งครับ
อะไรครับ
ว่าจะต้องมีผีกระเทยอย่างแน่นอน
เป็นยังไงอะผีกระเทย
จอนนี่ใส่เสื้อตัวไหนล่ะ <laughs> มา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  costume ใส่เป็นกระเทยไงเสื้อซื้อไหนเนี่ยวิบริงน่ารักมาก
อันเนี้ย
บ้า
เลยอ่ะ
อันเนี้ยสันนิษฐานได้ว่าน่าจะเป็นพวกแบบว่าทีมงานกองถ่ายโดนไฟคลอกตายทั้งกอง
เออ
แล้วก็เลยแบบว่า
เป็นไปได้ เป็นไปได้
ไม่ไม่ไปเกิด
เออเออยังคงยังคงซ้ำอยู่กับกับจุดนั้นเออยังคิดอยู่เหมือนเดิม
ก็เลยแบบว่า อ่ามา create กับเรื่องของตัวเองอยู่แถวนี้อยู่เออ
แหมต้องหมดเวลาเดี๋ยวหมดเทปหมด
ฮะ
เออ
ขอไปซื้อก่อน
เออ
คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าถึงการเล่นที่มันต้องเจอผีอ่ะ